หญิงยอมมีลูกก่อนแต่ง เปิดตัวเรียกแฟนเต็มปากเต็มคำมานาน 6 ปีแล้วสำหรับคู่นักแสดงสาวชาวเกาหลีซอจียอน และนักร้องหนุ่มฮั่น อิสริยะแต่ก็ยังไร้วี่แววคุกเข่าขอแต่งงานสักทีจนหลายคนก็ลุ้นก็เชียร์อยู่เรื่อยๆ ล่าสุดคู่รักฮั่นจียอนควงคู่บินไปเที่ยวญี่ปุ่น กินเที่ยวช็อปสุดฟิน พร้อมบอกเล่าทริปนี้เอาไว้ว่า เป็นการเดินทางไปเที่ยวสองคนจริงๆในรอบ 5 ปี หลายอย่างที่โตเกียวยังคงเหมือนเดิมไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยน จากที่เคยมาเรียนตอนโน้นนนทำให้เที่ยวง่ายเป็นไกด์ให้พี่จีได้ แต่คนเยอะมากทุกที่อากาศดีมากๆ ส่วนเรื่องอาหารไม่ต้องพูดถึง ไว้ใจเขาได้เลยประเทศนี้เนื้อนมไข่มันสุดมากกรอดูคลิปได้เลย แฟชั่นเสื้อผ้าต่างๆ ก็เยอะจนตาลายไปหมด มีทุกแนวกระเป๋าพอใส่ขนกลับไหมอันนี้สำคัญ พรุ่งนี้ไปไหนต่อดีนะใครมีที่เด็ดโปรดแนะนำพวกเรา ขอบคุณคนไทยทุกคนที่ทักทายเดี๋ยวมาเขียนใหม่ เจอกันโพสต์หน้า วันแรกผ่านไปด้วยดียังไม่ตีกัน HUNZGMEMO ส่วนทริปนี้จะมีข่าวดีเซอร์ไพรส์สวมแหวนหรือไม่ต้องรอลุ้นกัน จียอนคบฮั่น 5 ปีพาเปิดตัวครอบครัวที่บ้านเกิดลั่นคุณแม่อยากมีหลานไฟเขียวให้ท้องก่อนแต่งเผยแฟนหนุ่ม เริ่มเรียนภาษาเกาหลี Lucky in Game แอ Lucky in Flow สุดๆ สำหรับนักแสดงสาวเกาหลีอารมณ์ดีซอจียอน นอกจากงานจะแน่นสุดๆ แล้วความรักกับแฟนหนุ่มฮั่น อิสริยะยังราบรื่น เช่นกันล่าสุดเติมพลังความหวานหลังเกาหลีใต้ เปิดประเทศจียอนรีบกระชับความสัมพันธ์ควงหวานใจหนุ่มฮั่นกลับไปหาครอบครัวที่แดนกิมจิทันทีพร้อมมาอัปเดตหัวใจแบบจัดเต็มผ่านรายการ ต้นหนูแหม่ม กับพิธีกรตัวแม่หนูแหม่ม สุริวิภา ถามถึงความสัมพันธ์กับฮั่นตอนนี้กี่ปีแล้ว ตอนนี้ 4 ปีแล้วค่ะเข้าสู่ปีที่ 5 ค่ะ ล่าสุดเห็นพาฮั่นไปเปิดตัวกับครอบครัวที่เกาหลีใต้ด้วย เปิดนานแล้วค่ะแต่เมื่อ 2 เดือนที่แล้วจียอนได้กลับบ้านไปเพราะไม่ได้ไปนานมากช่วงโควิดบินไปไม่ได้เลยน่าจะเป็นการบินไปในรอบ 2-3 ปีทุกคนก็คิดถึงกันแบบว่าดีใจที่ได้เจอลูกได้เจอพี่ฮั่นด้วย ครอบครัวให้การต้อนรับฮั่นยังไงบ้าง หนูตื่นเต้นมากเขาจะคิดยังไงหนูก็มีเกริ่นๆกับคุณแม่ และพี่ชายว่าจะกลับไปพร้อมพี่ฮั่นครั้งแรกที่เจอพี่ชายก็นั่งจ้องอยู่แบบนี้พี่ฮั่นเขาก็เกรงแบบว่าพี่ชายจ้องหน้าเขาไม่หยุดเลยเขาก็กลัวๆว่าพี่ชายเราไม่ชอบเขาหรือเปล่า แต่จริงๆ ไม่มีอะไรพี่ชายเขาแค่ดูว่าผู้ชายคนนี้เป็นยังไงคุณแม่ก็ดูแลคอยทำอาหารให้กินอะไรตื่นเช้าเราก็จะไปกิน ข้าวที่บ้านกันเห็นว่ากลับมาปุ๊บฮั่นเริ่มเรียนภาษาเกาหลีเลยกำลังเริ่มจริงๆก่อนไปก็เรียนมาสักพักแล้ว แต่เขาก็ซื้อหนังสือของเอ ขาเต็มไปหมด เรียนออนไลน์มีลงคอร์สของเขาหนูก็สอนบ้างแต่ว่าไม่จำไง หัวเราะ ฮั่นเป็นคนขี้หึงไหม มีบ้างอย่างเวลารับงานเขาจะถามว่ามีเลิฟซีนไหม ถ้ามีซีนจุ๊บก็จะไม่ให้จูบจริงให้เลี่ยงๆหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นเขาเขาทำหัวเราะ แต่เราไม่ได้อย่างเวลาทำงานหนูก็กอดทุกคนการกอดคือให้ความเป็นกันเองแต่เขาไม่เข้าใจห้ามกอดวางแผนเรื่องแต่งงานกันไว้หรือยัง อันนี้ยังไม่ได้วางแผนเลยแต่ว่ามีการคุยกันแล้วไว้บ้างแต่ว่า เราก็ไม่ได้ขอแบบว่าจะแต่งงานปีไหนเดือนไหนแค่คุยเกริ่นๆเอาไว้แล้ว ทั้งสองครอบครัวมีถามเรื่องอยากให้มีทายาทบ้างไหม จริงๆฝั่งพี่ฮั่นไม่เท่าไรแต่ฝั่งหนูมีบ้างเคยพูดว่าต้องมีแล้ว เพราะว่าอายุหนูก็ไม่ได้เด็กๆแล้ว แม่หนูแบบว่าโอเพ่นมากๆบอกว่ามีก่อนได้นะไม่ติด หัวเราะ เรื่องนี้ก็มีคุยกับพี่ฮั่นบ้างเราว่ายังอยากเลี้ยงตัวเองให้ดีก่อนอยู่กันสองคนไม่ได้เหงาเลยตอนนี้ก็มีน้องหมาด้วยไม่เหงา